สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกผู้ทุกคน เตรียมอาหารเที่ยงจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บ่าย 2:30ละ ใส่ข้าวตำบักหุ่งกินจ้ะพี่น้อง ตำบักหุ่งกับไก่ย่าง ที่จริงไก่ย่าง กินแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป เมื่อวานบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะเมื่อย อีกอย่างบ่มีเวลาพอ แต่กินบ่หมดจ้ะพี่น้องมื้อนี้เลยสิตำส้มตำกินกับไก่ย่างกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะจ้ะ อาจสิได้ยินเสียงรบกวนในเด้อจ้ะ เสียงรถไฟจ้ะพี่น้อง พอดีเปิดหน้าต่าง อาจสิบ่ได้กินให้ FC เบิ่งเด้อจ้ะอาจสิบ่ได้กินอ่าง FC ลงแต่คลิปเนาะจ้ะเนาะ น่าจ้ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้ะ ส้มตำปูปลาร้าจ้ะพี่น้อง ปูปลาร้านัวๆแซ่บๆจ้ะข้าวเหนียวฮ้อนๆเอิกไก่จ้ะพี่น้อง ไก่ย่างแต่ว่ามีแต่เอิกเนาะจ้ะ แล้วก็มีมอคโคลีจ้ะ แซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวเที่ยงจ้ะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งน้ำเบิ่งแต่น้ำจ้ะ เพิ่นว่าตำส้มตำถ้าบ่มีน้ำคือคนแล้งน้ำใจเด้อจ้ะ ว่ายายโดนัทนี่ ล้น ยายโดนัทสิบ่ได้กินให้ FC เบิ่งเด้อจ้ะ FC ก็สิเฮ็ดแต่คลิปลงเนาะจ้ะ สิฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดแนวอื่นจ้ะพี่น้อง มีงานรอถ่าอยู่ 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 ถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในเด้อจ้ะ ขอคนละไลค์ละแชร์ยายโดนัทเด้อจ้ะ FC ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนจ้ะ คอมเมนต์มาคุยกันได้เด้อจ้ะ แซ่บๆนัวๆจ้ะพี่น้องจ้ะ อากาศก็หนาวหนาวพี่น้อง ฝนตกจ้ะ ตกเมิดมื้อเลยมื้อนี้ น่าเบื่อ กินผู้เดียวตำบักหลายพี่น้อง ยามหิวบ่คิดว่าสิกินหมดเนาะจ้ะ จั่งใดก็บ่หมดดอกเบิ่งแล้วตำแล้วแล้ว ตำหลายแฮงพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแซ่บซิมแล้ว เว้าไปน้ำลายไหลไปพี่น้อง น้ำลายแตก มาจ้ะ กินนำกันกับยายโดนัท ไผบ่ทันกินข้าวเที่ยงแวะมาเด้อจ้ะ หรือไผกินแล้วก็กินอีกได้เนาะจ้ะ มากินนำกันแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ยายโดนัทใส่พริกแห้งตำเด้อจ้ะ เดี๋ยวเห็นน้ำส้มตำน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย เทิงเว้าเทิงน้ำลายแตก คลิปนี้อาจสิบ่ยาวปานใดเด้อจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจ้ะเนาะ จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัท กดติดตามไว้เด้อจ้ะ ถ้ายายโดนัทโหลดคลิปใหม่แล้วมันสิได้เด้งขึ้น เด้งขึ้นเตือนเนาะจ้ะเนาะ แล้วกดกระดิ่งไว้สิเด้งขึ้นเตือนตลอดเวลายายโดนัทลงคลิปใหม่ๆ จั่งใดก็ฝาก FC คนละไลค์ละแชร์ในเด้อจ้ะ มาเว้าหลายยายห่างจ้ะพี่น้อง หิวข้าวแฮง ไปลุยเลยจ้ะ กินนำกันจ้ะพี่น้อง ก็คือว่าล่ะจ้ะ ยายโดนัทสิบ่ได้กินให้ FC เบิ่งเด้อจ้ะ จั่งใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อจ้ะ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้ะเนาะสิบ่ยาวปานใดคลิปก็ได้ ความหิวท้องฮ้องพี่น้อง เอาเป็นว่าเฮาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อจ้ะไหลท้องน่องท้องไหลมานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน กองโจโก้หน้าบ้านเลยเด้อจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไหลท้องน่องท้องไหลมานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน กองโจโก้หน้าบ้านเลยเด้อจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า ไหลท้องน่องท้องไหลมานอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน กองโจโก้หน้าบ้านเลยเด้อจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า